สบายดีพี่น้อง นี่ก็ขั่วเครื่องในเป็ดเด้อ สิเฮ็ดลาบ นางหล้าเพิ่นขึ้นมา
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นมากินข้าวนำแม่ก่อน ยามเที่ยงนี่นะพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมากินข้าวนำแม่ ซื้อคอเป็ดกับเครื่องในมัน
หลายเนาะแม่เนาะ
หนังคอมันเฮาก็มาซอยเฮ็ดลาบ แล้วก็ซุมนั้นก็ปิ้ง ซุมนั้นก็ได้ทั้งลาบได้ทั้งปิ้งนะ 60 พัน คอละ 30 ขั่วมันสุกๆ นี่ตัวสิปิ้งกันนี่เด้ หัวทาบี ใส่เกี้ยวตีน ใส่เกี้ยวตีน หัวทาบีนี่ เรียบร้อย ปิ้งละลายหนึ่ง ส่ำสิกิน 60 พัน สองคอ
หลายเติบเนาะ
เออ มันละลาย ทางนี้ก็กินอิ่มแล้ว เฮ็ดนมให้กิน ชงนมให้เพิ่นกิน กินนมแม่แน่ กินนมพุ่นแน่ อันนี้ข้าวดุกดิก กินแต่ของกิน แต่นี่แม่หมอนต้มปลาทูคลุกใส่กับข้าวให้กิน
มันกินแต่อาหาร
กินแต่อาหาร แต่ว่าเจ้าได้ข้าวกะเบิด กินข้าวนำหลัง
กินแต่น้อยแหละ
ข้าวนี่กินนำหลังเลยกะเบิด มื้อวานคือกัน กินของกินนั่นหมดแล้ว ข้าวต้มปลาดุกให้นะ ยังข้าวแล้วก็มากินหมดเลย บ่เหลือเลย มันกินเมื่อคืนนี่ เอ้า สุกแล้วพี่น้อง ขั่วนี่ก็สุกแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็สิปิ้งต่อบัดนี้ ทางนี้ก็ปิ้งเลยเด้อพี่น้อง หัวทาบี ใส่เกี้ยวตีน คุ้มค่า 60 พัน คอหนึ่ง 60 บาท คอหนึ่ง 30 พัน มีไต มีไส้ มีตีน มีครบหมด มีตับ ว่าซั่นซะ แม่หมอนซื้อสองคอ ก็ได้มาเฮ็ดลาบแหน่ ก็มาปิ้งแหน่ แซ่บๆนำกันเด้อ ทางนั้นก็ล้างผักหอม ล้างหอมบั่ว คิดว่าหอมรวมยังในตู้หรือบ่มี โอ้ย บ่มีหอมรวมใส่ ก็อย่าละ ใส่หอมนั่นแหละ <laughs> มาเบิ่งนางหล้าเพิ่นป้อนกล้วยหมาเด้อพี่น้อง
ยังบ่เหมือนป้าดอก
เอ้ย ส่ำเป็นกินน่ะนะ
เป็น เป็นบ่เป็น ดูดนมก็เป็น กินเป็นเบิด หิวแล้ว หันห้องฉะนั้นมันไวแหละ
เอากล้วยสุกให้กิน
แซ่บ
เบิ่ง เอ้ย นางด่าง นางด่างเนาะตัวแม่
มันมีเพดา
แม่สองผู้สอง
กิน
แซ่บ ตัวคอการนะผู้เบิด นางด่างกับอันสีน้ำตาลนี่แม่ นี่ตัวแม่ นี่ตัวแม่นี่ อันนั้นหั่นตัวผู้นะ
กินนะแม่หั่น
แฝดนะ
กินเอา กินเอา โอ้ย ตายแล้ว
เออ มันหวาน
โอ้ย
อันนั้นแหละข่อยชงนมมันจืดๆแล้วเพิ่นบ่กิน บ่ใส่น้ำตาล ข่อยก็ใส่น้ำตาลนำ จั่งได้ดูดแน่นะ
หิว เพราะว่ามันกิน อันนี้ฮ้องเลยหิว
อยากกินเลย อยากกินได้นี่ อยากกินได้ฮ้องนะ
มา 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 เดี๋ยวให้กินเท่าน้อย
เอา
เบิ่ง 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 เบิ่ง
อันนี้อยากกินนะ
เบิ่ง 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 เลื่อนคือปลาไหลนี่
เอาเบิ่ง
มืนตาแล้วบ่
บ่
ยังบ่ได้มืนตา ยังบ่ทันฮอดทิศซ้ำ เกิดบ่ทันฮอดทิศ ยังบ่ทันมืนตาซ้ำ
อยากตัวใหญ่ซื่อๆเนาะ
ตัวใหญ่ อิ่มแล้วนี่ นางขาวเพิ่นน่ะ ท้องเพิ่นใหญ่แล้ว
อิ่มเลยค่ะ ยังบ่ได้อิ่มดอก
ท้องใหญ่เลย
กินหลาย
บ่อิ่ม เพิ่นมา
อิ่มแล้วแหละ นมก็กิน กล้วยก็กิน เอ้ย
กินกล้วยบ่นี่
กินกล้วย
ป้อนกล้วย นางแอมาหลิ้นนำเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งหมาน้อย
แม่นางจ้อยมาหลิ้นนำ
เบิ่งหมาน้อยกินกล้วย
เอา กูย่านบ่ได้กินแม่ แค่ว่าเป็นอะไร
อีหลานเป็นเห็ดนำหมา ข่อยบ่ได้ตำตี้ตำไต้มัน ข่อยส่งนมให้กิน ส่งให้แม่มันกินถ้วยหนึ่งแล้วมื้อเช้านี่ แม่มันเลียกินหมดไปถ้วย
อันนี้เพิ่นก็อยากไปญาติกินลูกได้แล้วก็ได้
ได้กินคือบ่กิน
เพิ่นก็มักของหวานเด้
แซ่บเนาะ
มาเบิ่งทางนี้บาดนี้ พริกปิ้งเป็ด
อยาก อยาก
ปิ้งคอเป็ด
ไอ้ตาลข่อยก่อน ตาลข่อยนี่อยากจะนอนในตาลนี่นะ บ่ฮ้องบ่หยัง อีตาลนี่ฮู้กว่าหมู่เด้ตาลนี่
เหลืองอ้อยห้อย เหลืองอ้อยห้อย
ถ้าจะนอนนี่นะตาล หมู่กิน
เหลืองอ้อยห้อย กินนำแม่หมอนเด้อ มาเด้อ มายามแม่หมอนเด้อ สิไปซื้อมาปิ้งสู่กิน
เป็นกินบ่เป็นเด้
แม่หมอนสิซื้อมาปิ้งสู่กินเด้อ มาพี่น้อง บัดนี้ก็มาลาบเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกป่นเลยอยู่นี่ นะ ใส่พริกป่นเรียบร้อย เอาข้าวคั่วใส่บัดนี้ ใส่ข้าวคั่ว บีบมะนาวใส่ นางหล้าเอานมให้หมากิน
กินหมากกล้วย กินหมากกล้วย กินกล้วย หลับแล้ว
เอานมมันเย็นแล้วแหละ แช่ไว้หั่นนะ
หลับแล้ว
หลับแล้ว
เออ หลับแล้ว
กินบ่นมหมา
เออ มีหัวอาหารนะ
บีบมะนาวใส่พี่น้อง ต้องใส่มะนาว มันจังหอม จังแซ่บ เอาหอมลงบัดนี้ คน ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง อยู่ในนี้แม่หมอน เวลาขั่วแม่หมอนใส่น้ำปลาแดกแล้วหน่อยหนึ่ง บ่ใส่หลาย เฮ็ดลาบเฮ็ดหยังปลาแดกหน่อยหนึ่ง
น้อย
หอมแล้วบัดนี้
อยากได้นะ
หอมจ้วยๆ หอมจ้วยๆ ซิมเบิ่งก่อนบัดนี้ เสียทีแต่บ่มีหอมรวม คิดว่าหอมรวมยัง เลยบ่ได้ซื้อมาวาน อื้อหือ แซ่บแซ่บ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง โอเค โอเค หันมาเบิ่งปิ้งอีกบาดนี้ สุกยัง ปิ้งยังบ่สุกเลย รอถ้าปิ้งอีกก่อน รอถ้าปิ้ง เดี๋ยวก็ได้กิน อดใจรอ <laughs> อดใจรอเด้อลูกหลานเอ้ย มาหาอีแม่เด้อ อีแม่สิเฮ็ดสู่กินเด้อ สิเฮ็ดสู่กิน อยากกินหยังอีแม่ไปซื้อมาสู่กิน มายามแม่หมอนเด้อลูกหลาน ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจ คันอยู่ใกล้ๆ แถวเมืองไทยนี่กะบ่ไกลปานใด พอมาได้กะมาโลดเด้อ บ่เป็นหยัง ค่าบัตรชั่วคราวกะ 50 บาท ค่ารถเมล์กะ 50 บาท บ่แพง ง่าย ไปง่ายมาง่าย
เลือกเมื่อกี้นี่
มาเบิ่งนางยังป้อนกล้วย กินบ่หะ กินหลายเติบบ่
เออ
หือ
หลายเติบ
นมเพิ่นก็ได้ เบิ่งเด้อ เพิ่นสิดูดอยู่บ่
อิ่มแน่แล้ว อิ่มแน่
บ่กินแล้ว บ่อ้าปากแล้ว
อยากหลับแล้ว
เออ บ่กินแล้ว หลับตาแล้ว อยากนอนแล้วนะ
อยากหลับแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว บ่กินแล้ว บ่อ้าปากเลยนะ
อันนี้ก็หงายท้องปางง่าง
ทางนี้ก็หลับแล้ว หงายคางปางง่าง อันนี้ก็ได้
กินกล้วยนะหั่น อิ่มแล้ว
หั่น นอนแล้ว ฝันแล้ว
ซื่อๆ
เอ้ย เออ ฝันแล้ว ไป ไป ไปเอามา เอามาป้อนหมดกู้โตนะ แล้วจะให้มันนอน
หงายปาง
หมาน้อย เป็นตาแพงนะหมาน้อย
เดี๋ยว ป้อนเพิ่น ใจเย็นๆ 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 นี่ขลุ่นเลยนะ ขลุ่น
โอ้ย ไปได้เด้อเพิ่น
ตกได้ ตกได้
ดูดบ่ บ่ดูดบ่
เออ แป๊บนึง
มาเบิ่งสิดูดอยู่บ่ล่ะ
ดูด เพิ่นมีมาดมีทรง
ฮ้ายได้หั่น บ่ดูดได้ ฮ้ายแล้วแบบนั้นนะ
มันสิไปฮ้ายหยังเด้ แต่เบิ่งกว่า มันอยากเลยหั่น มันบ่ได้ดังใจมัน
ดูดแล้ว ดูดแล้วบ่
มันบ่ได้ดังใจมัน มัน
เอาเข้าอีก จำเลย
อ๋อ ซำนี้มันสิสมัคร มันดูดแฮงเลย มันสิสมัคร
นี่ ดูดเลย
นี่ นี่ มันก็ถอยเอาเอง คันมันสิสมัครอะ มันแฮงฉลาด
พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยัง นางหล้าก็ขึ้นมาหลิ้นนำแม่ กินข้าวนำแม่เด้อ ปิ้งเป็ด เฮ็ดลาบเป็ดสู่เพิ่นกิน เพิ่นก็มาป้อนข้าวหมาน้อย ป้อนกล้วย ป้อนนม โอเค พี่น้อง บาย
บายพี่น้อง